คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านมาดูแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภากันนะคะ สูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะเพื่อนๆหวยออกวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ 16 นะคะ พฤษภานะคะเพื่อนๆงวดวันที่ 2 ที่ผ่านมานะคะหวยออก 2 ตัวบนนะคะเพื่อนๆ72 2 ตัวล่างนะคะ18นะคะ เลขที่เป็นข้างบนกับล่างนะคะเพื่อนไม่เข้าเนาะ ท่านไหนที่วิ่งเลข1นะคะถึงจะเข้าหลัก10ล่างนะคะเพื่อนๆเข้า18เนาะเลข4เลขอมตะนะคะเพื่อนๆก็เป็นเลข8นะคะก็ มาหลักหน่วยนะคะ18เนาะ72หลุดนะคะไม่เข้านะคะเรามาดูของวันที่16นะคะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเลขบนนะคะ ก็จะมี06นะคะ0660 1441 1661 3663 5995 8008นะคะส่วนเลขล่างนะคะเพื่อนๆ เลขล่างก็จะมี1221นะคะ33 38 83 66 77 88นะคะเลขออกวันอาทิตย์หรือว่าวันพระจะมีเลขเบิ้ลเยอะนะคะเพื่อนๆส่วน4เลขอมตะนะคะก็เป็นตัวเดิมค่ะ4เลขอมตะเข้าทุกงวดนะคะต้องมีติดไว้เนาะมีเลข4นะคะ เลข8เลข0แล้วก็เลข3นะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะ สำหรับสายวิ่งรูดเนาะ วิ่งเลข7นะคะ รูดเลข5ค่ะเพื่อนๆวิ่งเลข7รูดเลข5นะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าชอบ ก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ช่องต้อมด้วยนะคะ ต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆค่ะบ๊ายบาย